จะมาเล่นกิจกรรมของเซิร์ฟออนไมครับนะครับผม อ่า
อ่าไป เอาไปเลยนะ
อ่าแนะนำหน่อยเด้เล่นใครอยู่นะครับ ผู้ช่วยชื่ออะไรนะ
ชื่อเคนครับผม
โอเคครับผม
อ่า จำจำ
เอาละครับ
นี่ไปเลย โอ๊ยร่วง
โอเค เรามาดูกันนะฮะกิจกรรมง่ายๆ
ไปแล้วครับผม อืม ใครที่หนึ่งเหรอ
เคนดูด้วยนะ
ฮะ
เคนดูด้วยดูด้วย
นี่นี่ที่หนึ่งนี่ที่หนึ่งนี่ที่หนึ่ง K K O D K O D อะไรสักอย่างนี่กระโดดนี่เลยเออไปกระโดดดึงดึงเออไป ลงไปลงไปลงไปตาม เอาไป
ไปดู เราเป็นกล้องมาดูก่อนเลยให้เคนตามไป
อืมตามอยู่เนี่ยตามที่หนึ่งอยู่ อ่าอยู่ไหนวะ อ๋อขึ้นมานี่ละ อยู่ที่หนึ่งนะระวังตก โคตรเก่งเลย นี่ นี่นะเป็นไงเป็นไง ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย โดดมา เออกระโดดลงน้ำ ตาม ตามติดตาม อืมอืม ผมนั่งรู้ทางด้วยออม ออมนั่งรู้ทางด้วยเว้ย ลงไป ตาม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 มันไป ตามตามมาเลยว่าอย่านำมันนะ
เอาละครับนี่หลุดไปคนแล้วเนี่ยนี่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  อ๋อให้
ได้กักเลย
อันนี้ก็เป็นด่านสองนะฮะ
อ่ะหลง หลงหลง
มาสุก้าให้เคน
ที่หนึ่งหลงเว้ย
ถ่ายวิดีโอว่าถ่ายเหมือน
อ่ะออกมาทางนี้
ใส่
เฮ้ยผิดผิด
ขึ้นก็ช้าดู
ทางผิดทางผิดไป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  เออเออ ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ที่หนึ่งหลงทางไว้ออม หลงอีกอะหลงอีกอะหลงอีกอะ ตาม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 
ดูที่หนึ่งไปก่อนดูที่หนึ่งไปก่อน
อืม คนอยู่แต่ตรงนี้เลยเอ้ย แปด รับอะไรอะจอ พี่ดูที่หนึ่งอยู่ พี่ดูที่หนึ่งอยู่แม่งหลงทาง ใครว่าที่อยู่สูงสูง งงหมดแล้วทางไหนเนี่ย โอ้ย ขึ้นมาดูอ่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเขาวงกตกระจกนะฮะ
ใครที่หนึ่งครับ อ่าฮะ
กิจกรรมที่สาม
มาพ่อ
ด่านที่สาม
อ่า
แม่
ดูก่อนใครขึ้นมาถึงอ่ะ
เหี้ย เดี๋ยวโป้เหรอ
งงกันหมดเลยครับทาง แอดมินยังไอเคนยังงงเลย
เอาบนไปเลยเดี๋ยวบาเลนตั้ง
ทางไหนวะ
เอาเอง
อ้าว อ้าวโอเค อ้าวขึ้นไม่ได้ทำงานตาย
ตั้งแล้วด้วยรอไม่ทัน
อ๋อเจอแล้ว
เพื่อนกูเด็กไม่ได้ เฮ้ยไปไหนหมดแล้วพี่เด็ก
อืม
รอรอกันเลยรอกันเลยเดี๋ยวก็ถามไป ไอ้พี่ขับรถ
อืมแอดมิน
เออรีบไปไหนวะ สวยเอ้ย
เฮ้ยเคโอฮะเคโอฮะ นี่ อ้าวไม่ยอมขึ้นมาด้านบนโคตรควายเลย
มันมีรูมีรูมีรูต้องคอยระวัง
อ่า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  แล้วก็ D E F O ที่หนึ่ง A L U I I ที่หนึ่ง
ก่อนก็ต่อดีไม่ได้เลย
นี่ที่สองเดี๋ยวที่สาม
ไอ้ตกไอ้
เอาเร็ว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 ใครที่สองอ่าโอเคเอาครบแล้ว เอาครบแล้วสามคน ออม
อ่ารู้แล้วไปแล้วเดี๋ยวพี่กี้ไปแล้ว
ออม ครบแล้ว
โอเคครบแล้วเหรอ
ที่หนึ่ง เออ
ให้มันเถอะให้มัน
หนึ่งสองสาม
เออกูตายแล้ว
อืมที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ออมที่หนึ่งให้อะไรอ่ะ
อืมไม่ใช่
ออมลองให้เอง
ว่า ได้อะไร
ที่สองที่หนึ่ง หนึ่งบล็อกเพชร
เอออะไรอะไรอะไร
ให้ไปแล้ว
กูอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวให้เอง
อ่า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  ถามว่าปิดเลย
กิจกรรมที่สามเดี๋ยวให้มันเล่นกัน
อืม อืมอืม I M K U R A Y
เลยต่อ
ที่สาม โอ้ย เฮ้ยทำไร
เปิดกิจกรรมที่สามเลย
ครบละอ่ะ
ที่สาม ไอ้ที่กระโดดด้านนู้นหน้านั่นแหละ ด้านนู้นเลย
อืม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  กิจกรรมต่อไปกิจกรรมต่อไป
ไม่ให้
กิจกรรมต่อไป
กิจกรรมต่อไปก็ตรงนี้เลย ดูก่อน ลงมาเนี่ย อ้าวออมหาย
ไปไปอยู่ข้างนอกอยู่
อืมอืม
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวไม่เข้ามา
อืม อ้าวงง อ่ะโอเคเข้ามาแล้วไปไหน
เออ
อ่าโอเค วิ่ง
กิจกรรมที่สอง
ไปที่หนึ่งเว้ย อี เอ็ม อ่าล่วงแล้วอ่าทีนี้เป็น เค โอ ที่หนึ่ง ตาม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  อุ้ยแตก กระโดดดึง ดึง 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 ตามมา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  เออ ตามใช่ไหมไอ เค เค โอ ดี เนี่ย เค โอ ดี ไอ เค อี เล่นโคตรเก่งเลย
มันมีมันมีคนเก่งๆอยู่อ่ะ
อืม โอเค
หลายคนอยู่
อ่าล่วง
โอ้โหโดดตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ย ฟังเป็นอะไรวะ โอ้ย อืม ไปต่อไปต่อ
ต้องพิมพ์ด้วยได้คนชนะแล้วได้คนชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นแล้ว อุ้ยอ๋อเวลาใกล้หมดแล้ว ค่อยต่อค่อยต่อ รอ อืม
โหบางคนยังไม่ผ่านเลยบางคนยังโดดอยู่ข้างล่างอยู่เลยยังไม่ผ่านเลย
อ้าวล่วง อันนี้ผ่านมานี่แล้วอะ แล้วก็ตามมา
ว้าย
เอ็ม โอ เอส ที่สองแล้วก็มันก็ล่วง
ได้อะไรบ้างวะ
โดดลง อืม อืมอืมอืม อืม ไปอ่ะ อ๋อไม่ที่หนึ่งเว้ย K O D I K E
เขาล่ะ
ยัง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 ถึงเขาวงกตแล้ว
โอ้เขาก็ก็ชนะแล้ว
อ่า โอ้ยโอเคฮะ
นี่หน่อยบอกออมให้รับขายหน่อย
เอาทางวันนึง เอาเลยไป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 วิ่ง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  นี่ลงมาตรงบันไดเลย กระโดด อืม เอามันมาไกลมากอ่ะจะเข้าแล้วเนี่ยนิดนึงนิดนึง ไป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  วิ่ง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  เอาไอไอ Z A C E มาจากไหนเนี่ย Z A A เอาเอาเอาดึง Z A C E ออกนี้ บินมาเนี่ย
อ๋อห้ามบินบอกบอกสินบินบอกห้ามบินเลย
ไอ เอ อย่าบอกอย่าบินมา
ห้ามบิน ผมเห็น
ออกเลยออมดึงมันออกไปเลยแล้วก็ ดึงไอ เค โอ เนี่ยมาหามาหาเกม ออกเลย ออกเลย บินมาเนี่ยเอาไม่ออกมา เออมาละ นี่
ไปแล้ว
อ่ะให้ไม่ใช่ เอ้าไม่เข้าที่สองทำไมอ่ะ ไอเนี่ยต้องอยู่
ไอ้ เค โอ เนี่ยมันที่หนึ่งไอเนี่ยมันที่สอง
เออนี่ที่หนึ่ง
มันไม่ยาก นี่ก็ให้ของที่สองให้ที่หนึ่งแล้ว แล้วก็ที่สาม M O S ไม่ทันแล้วต่อยอก พี่บาสใส่ใส่ข้างบนอยู่แล้วตามมาให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว อ๋อผิดมาเหรอ
ไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
อ๋อ โอเคให้ที่สามด้วย M O S เนี่ย
แต่ทาคาชิมันที่หนึ่งไม่เหรอ
ฮะ
ไม่ชนะ
เนี่ยไอ เค โอ ดี ไอ เค อี เนี่ยมันที่หนึ่ง ใครมันทีเข้าไป
ไม่ได้
เยอะวะนะ
เป็นไงครับ
เนี่ย โหมันเข้ามาอัดเต็มๆเลย
ไอ้แข่ง
เคนจำได้นะเคนจำได้
เนี่ย
ฮะ
โอ้โห
หนึ่ง
ตายเลย บินกันชิบหาย
ไม่รู้ ที่หนึ่งส่วนไอ
ฮะ โอเค อย่างนั้นก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับผม